พยากรณ์อากาศวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 6 กันยายน 2563 กรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งว่ายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง แต่จะลดปริมาณลงไปบ้างนะครับ มาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมง ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันนะครับ ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคเหนือ และภาคอีสานตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนน้อยในระยะนี้สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมในระยะนี้ด้วย พายุระดับ 5 ไต้ฝุ่นไห่เฉินบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นและคาบสมุทรเกาหลีในช่วงวันที่ 6-7 กันยายนโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของประเทศไทยตั้งแต่ช่วงวันที่ 6-12 กันยายนนี้ในช่วงวันที่ 5-11 กันยายนร่องมรสุมเคลื่อนขึ้นพาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงและมีฝนตกหนักบางแห่งข้อควรระวังในช่วงวันที่ 5 ถึง 9 กันยายนขอให้ประชาชนภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนตกสะสมมาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของวันนี้กันนะครับจากแผนที่จะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีฝนตกหนักจะอยู่ในช่วงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนล่างนะครับก็ขอให้ระวังเรื่องของฝนตกไว้ด้วยนะครับในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวจากลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเรามาดูลักษณะอากาศปลายภาคเริ่มกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลยครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรตากและแม่ฮ่องสอนอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคเหนือตั้งแต่วันที่ 6 ไปจนถึงวันที่ 12 กันยายนนี้นะครับ มีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง 60% ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง มาต่อกันที่ภาคอีสาน มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง 70% ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ มาถึงภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ 23 ถึง 27 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 35 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคกลางกันต่อนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง 70% ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง มากันที่ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25 ถึง 27 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง 70% ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ มาถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมาก และมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร มาดูพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันต่อนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง40% 60 ของพื้นที่ตลอดช่วงและมีฝนตกหนักบางแห่ง ข้ามฝั่งมาดูภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 70 ของพื้นที่ ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ปิดท้ายกันที่กรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ 26 ถึง 27 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 36 องศาเซลเซียส ในเมืองกรุงช่วงนี้ก็ร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60 ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่าทั่วทุกภาคของประเทศไทยมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง แต่ปริมาณฝนจะลดน้อยลง และถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องเดินทางช่วงนี้ก็พกร่ม และก็เผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะครับ และหากว่าเพื่อนๆอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ก็สามารถรายงานสภาพอากาศกันมาได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้พยากรณ์อากาศต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่พยากรณ์อากาศคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ